สวัสดีค่ะ พบกับมิ้วเขมสอนหนูขาวค่ะ กับรายการ Drive it Easy สนุกขับ สนุกรู้ คุณผู้ชมคะเวลาที่เราขับรถไปบนท้องถนนนะคะ เราก็ต้องใช้ความระมัดระวังเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ เดี๋ยววันนี้ค่ะมิ้วมีคำแนะนำนะคะ วิธีการลดความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน นั่นก็คือรถประเภทไหนที่เราไม่ควรขับไปใกล้ๆ และสาเหตุคืออะไรเดี๋ยวมาดูกันค่ะ สำหรับประเภทรถที่เราไม่ควรขับเข้าไปใกล้ๆ มีหลายประเภทดังนี้ค่ะ รถประเภทแรกนะคะ ก็คือรถบรรทุกวัตถุอันตราย เช่น รถบรรทุกสารเคมีอันตราย รถบรรทุกน้ำมันเชื้อเพลิง รถบรรทุกก๊าซเป็นต้นค่ะ เนื่องจากรถประเภทดังกล่าวนะคะ มีความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุที่รุนแรงขึ้นได้ค่ะ เนื่องจากว่าเมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นแล้ว วัตถุอันตรายที่อยู่ในรถอาจจะเกิดการรั่วไหลนะคะ นอกจากนี้อาจจะทำให้เกิดประกายไฟ ทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้ หรือทำให้เกิดระเบิดขึ้นค่ะ ดังนั้นนะคะ ข้อควรปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยก็คือ ควรที่จะหลีกเลี่ยงเส้นทางที่มีรถประเภทดังกล่าวสัญจรอยู่เยอะค่ะ แต่ถ้าหากว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็ควรจะต้องเว้นระยะห่างให้มากยิ่งขึ้นนะคะรถประเภทต่อมาก็คือ รถบรรทุกตู้ทึบ รถสิบล้อ และรถพ่วงค่ะ เนื่องจากรถประเภทดังกล่าวนะคะ เป็นรถที่มีขนาดใหญ่ และเป็นรถที่มีมุมอับเยอะ อาจจะทำให้คนขับรถมองไม่เห็นรถของเราค่ะ เช่นในช่วงเวลาที่เปลี่ยนเลน หรือว่าตอนขณะที่ต้องกลับรถ รวมทั้งรถประเภทนี้นะคะ มีน้ำหนักเยอะ และระยะเบรกไกลกว่ารถทั่วๆไปค่ะ ดังนั้นนะคะ เราไม่ควรขับนำหน้า หรือขับต่อท้ายในระยะที่กระชั้นชิดค่ะรถประเภทต่อมาก็คือรถขนส่งวัสดุยาวที่ยื่นเกินตัวรถออกมานะคะ เช่น รถขนท่อนไม้ยาวๆ รถขนท่อเหล็ก เหล็กเส้น เนื่องจากว่าสิ่งที่มัดหรือล็อกวัสดุเหล่านั้นอาจจะเกิดการขาดได้นะคะ รถที่ตามมาข้างหลังก็จะต้องเบรกกระทันหัน วัสดุที่อยู่ในรถข้างหน้าอาจจะรั่วไหลและเหวี่ยงมากระแทกรถด้านหลังได้ ทำให้เกิดความเสียหายต่อตัวรถ ก่อให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินเหมือนที่เคยเห็นอยู่ในข่าวบ่อยๆค่ะรถประเภทต่อมาก็คือรถบรรทุกสัตว์ที่มีสัตว์มีชีวิตบนรถเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาค่ะ เนื่องจากสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือสัตว์ที่อยู่บนรถเหล่านั้นอาจจะหล่นลงมาบนท้องถนนได้นะคะ รถที่ตามมาด้านหลังก็อาจจะเกิดการเฉี่ยวชนสัตว์เหล่านั้นค่ะ รถประเภทต่อมาก็คือรถพยาบาลและรถกู้ภัยค่ะ เนื่องจากในขณะที่รถพยาบาลหรือรถกู้ภัยกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ มักจะต้องใช้ความเร็วมากเป็นพิเศษ ดังนั้นนะคะ ถ้าหากว่าเราขับรถอยู่ใกล้ๆรถประเภทดังกล่าว เราควรจะหลบเลี่ยงให้ห่าง หรือว่าเปิดทางให้รถประเภทดังกล่าวได้ขับไปอย่างสะดวกค่ะนอกจากนี้นะคะ ห้ามขับปิดทางหรือว่าขับไปจี้ท้ายรถประเภทดังกล่าวค่ะ เพราะว่าถ้าหากเกิดอุบัติเหตุขึ้น นอกจากจะส่งผลเสียต่อตัวเรา ยังส่งผลเสียต่อการช่วยชีวิตคนที่อยู่บนรถฉุกเฉินหรือรถพยาบาลดังกล่าวด้วยนะคะ ต้องขอบคุณ Mazda ด้วยนะคะ ที่ทำให้เรื่องของการใช้รถไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป หากคุณผู้ชมมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติม ส่งคำถามมาได้เลยนะคะ Inbox มาได้ทาง Facebook Mazda Thailand มิวจะรีบหาคำตอบมาให้ค่ะ วันนี้มิวและรายการ Drive it Easy สนุกขับ สนุกรู้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ